เขาบอกแล้วองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วมันไม่มีผิดว่าธรรมจารีสุขขังเสติ ธรรมจารีสุขขังเสตินี้ก็ย่อมจะแปลว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมจะอยู่ดีมีความสุขนะไม่ว่าจะมียากดีมีจนเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือบรรดาศิลปินหรือว่าข้าราชการนี้ ธรรมะนี้ก็คือสิ่งที่ถูกต้องและธรรมะนี้ก็คือสิ่งที่ดีงามด้วย เธอเข้าใจไหมก่อนอื่นก็สวัสดีไปถึงสะอาดมณีและศรีรัตนาทั้งสองก่อนนะสวัสดีจ้ะที่รัก ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อม ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเถิดเพคะทูลกระหม่อมสวัสดีนะสะอาดมณีที่รัก เชิญนั่งตามสบายเถิด ด้วยเกล้า กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมตลอดไปจนพระพี่นางเพคะ ขอให้ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเถิดเพคะสวัสดีนะน้องนางสวัสดีนะ ศรีรัตนาน้องพี่ เพคะทูลกระหม่อมเชิญนั่งตามสบายเถิดนะ ก็เป็นที่รู้กันว่าวันที่25นี้ใกล้จะถึงเนี่ยจะเป็นวันเลือกตั้งของ ฟ้าชายแสงสุทินและฟ้าชายสินสุธรรม ทีนี้เราจะให้ใครเนี่ยจะขึ้นครองราชสมบัติเธอดูสิ ไอการที่ว่าเราจะเลือกให้ใครขึ้นครองราชเนี่ยมันก็ขึ้นได้นั่นแหละแต่เราไม่แพ้เซียนมวยข้างเวทีเขาโวย เกิดการเขาซุบซิบนินทามันจะเกิดครหา ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศด้วยทีนี้จะให้ทำยังไงอ่ะฮะเธอดูแสงสุทินกันบ้าง แสงสุทินเธอเกิดก่อนก็จริงอยู่แต่มีศักดิ์เป็นน้องอ่ะ ขอโทษนะ ทีนี้เรามาดูสินสุธรรม สินสุธรรมนี้เขาเกิดหลังก็จริงอยู่แต่เขามีศักดิ์เป็นพี่ฉันคิดแล้วคิดอีกคิดหลายตลบผลปรากฏว่าเป็นอะไรทูลกระหม่อมเป็นศูนย์ และทีนี้จะให้ทำยังไงก็นี้วันนี้ที่ได้เรียกเธอทั้งสองขึ้นมา สนทนาหารือเนี่ยจะว่ายังไงจะให้ใครแต่งตั้งบ้านเมืองกันดีขึ้นครองวังนั่งเมืองว่าไปเลยที่รัก ว่ายังไงอ่ะฮะ บอกพี่สิ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันนี่ไม่กล้าออกความคิดและไม่กล้าออกความเห็นเพราะสาเหตุว่าหม่อมฉันกลัวผิดกลัวพลาดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่เป็นไร ศาสตร์มณีว่าอย่างนั้นฉันก็ว่าไปอย่างนั้นและศรีรัตนาที่รักจะว่ายังไงบ้าง หม่อมฉันกราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมควรไม่ควรสุดแล้วแต่จะโปรดเกล้า จะให้ใครขึ้นครองวังนั่งเมืองหม่อมฉันไม่ขัดข้องก็เหมือนกับพระพี่นางเพคะจะให้ใครขึ้นครองวังนั่งเมืองมันก็เป็นได้ หม่อมฉันนี่ไม่กล้าออกความคิดและไม่กล้าออกความเห็นกลัวว่ามันจะผิดจะพลาดด้วยทีนี้แล้วกัน จะให้ใครขึ้นครองวังนั่งเมืองล่ะทีนี้เอาแต่ไม่เป็นไร เราจะรับสั่งกับเสนามาตย์ข้าราชบริพารเดี๋ยวนี้เธอดูสิเธออย่าลืมเธออย่ามองข้ามขนาดหนูตัวเล็กๆยังช่วยเหลือราชสีห์พ้นบ่วงคล้องคอได้ บนคล้วงบน ให้ช่วยราชสีห์พ้นบ่วงคล้องของนายพรานได้เอาอย่างนี้ดีไหม ว่าไปเลยค่ะทูลกระหม่อมรับด้วยเกล้าเพคะทูลกระหม่อม โอเมื่อปรึกษาสนทนา โอ้เป็นเวลาที่พอดี โอ้นารือนงราชาเอ้ย โอ้เมื่อปรึกษาสนทนาและกับราชินีพอยังไม่ได้ลงมาติ น่านงน่าจะตัดสินนายผู้ไหน จึงพินลังเข้ามาสั่งแก่ข้าไทยว่าเราจะคิดอ่านกันอย่างไร นี่นะหรือในซ่ององค์พระกุมาร นี่ท่านมา เข้ามาหาเราหน่อยสิ โดยกล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจโทด็อกเตอร์พูนมันยังไง พันตำรวจโทด็อกเตอร์บมเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยผมเป็นตชดด้วยผม <laughs> ตชดตชดย่อมาจากอะไรเตงชุดเดียวไปเจ้าค่ะ พอเถอะ ท่านทราบดีใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราได้รับสั่งกับ ศาสตร์มณีและศรีรัตนาทราบดีพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมมีความคิดปณีพระเจ้าค่ะมีความคิดอย่างไรท่านว่ามาเลยว่ามาเลยนายพูนเอาอย่างนั้นเลยนะนายพูนนะว่าไปเลยค่ะมีความคิดยังไงเด้อนายพูน หน่วยกล่าวโดยกระหม่อมก็ได้จะพระเจ้าไม่พ้นกล่าวพระเจ้าก็กล่าวคิดว่า ให้เรือนหนึ่งให้มาหนึ่งเรือนสองมาสองเรือนสามมาสามเรือนสี่เรือนมาสี่เรือนห้ามาห้าพระเจ้าค่ะเอาแล้วมากันทำไมกันยกขยุงอ่ะ เพื่อที่จะได้ อย่านอนหลับจับชิดเขาบอกแล้วออกกฎหมายรัฐธรรมนูญออกสิทธิเสรีภาพประชาชนไปในนครไพศาลีมันเจ้าค่ะมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายแท่งรุตีนะฝ่ายชายสิ้นรุธรรมมันเจ้าค่ะ เป็นไปอย่างนั้นพระเจ้าค่ะนี่ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ตามหลักระบบประชาธิปไตยพระเจ้าค่ะ จริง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 นี่ความคิดของท่านนี่เรามีผลมากนะรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้เลยพระเจ้าค่ะ เรามีความสุขที่สุดอะเราปลื้มปิติกับนโยบายของท่านมาก นี่ศาสตร์มณีศรีรัตนาเธอคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างหม่อมฉันก็ว่าเห็นด้วยหม่อมฉันก็ว่าเห็นด้วยเพคะเอาเถอะนั้นถ้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันที่25พฤศจิกาที่จะถึงนี้ ให้ท่านไปออกโอดโฆษณาประชาสัมพันธ์บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลภูเขามันจะกั้นขวางหน้าแดดกล้ามันจะร้อนเพียงไรค่อยพี่น้องๆชาวนครไผ่สาลีนี้ ให้ออกกฎหมายใช้สิทธิ์อย่านอนหลับทับสิทธิ์ให้มาเลือก ฟ้าชายแสงสุทินหรือฟ้าชายสินสุธรรมในวันนั้นนะในวันที่25พฤศจิกายนเอาตามนี้นะท่านนะก็ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้นายพูนเดินทางโดยความปลอดภัยนะคะไปสิพระเจ้าค่ะรับด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้เลยพระเจ้าค่ะ โอ้แล้วพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธย ว่าพระปรมาภิไธย แล้วพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วทรงให้นายทหารรับได้ ตอนนี้ไปโฆษณาตัวสถาน เมื่อสำเร็จเสร็จสับก็มาพักที่ปลางแก้วสุริกัน พูนทหารรีบออกโอดตอนนี้แล้วไปโฆษณา หมายความว่าวันที่25พฤศจิกายนแล้วง่ายทุกคนมาใช้บัตร เลือกกษัตริย์ในมา ประกาศข่าวเจ้าดังบัดนี้ทั้งพารา รู้ไปตัวบันโนโคกหน้า รู้ไปตัวทั้งวังวง โอเตประชาชนเขาวิจารณ์นงหน้าการเลือกตั้ง เลือกทุกทีเลือกทุกครั้งดังประสงค์ เขาจะรักใครชอบใครก็ตามใจจะตกลง พี่น้องคงจะสบาย ถ้าหากเลือกเจ้านายดี โอ้ถ้าเลือกเจ้านายดีแล้วชีวิต โอ้นะนูนุย โอ้ถ้าเลือกคนดีแล้วชีวีจะมีสุข ถ้าเลือกคนชั่วแล้วมีทุกข์มารับรอง โศกมองสิง กันวันนี้ไม่อกจริงแล้วเทงโอ้ ใช่ละกับร้อนนั่นแหละปะ อ่อนคุณกับร้อนเป็นอ่อยอยากเลยงานสมเด็จแข่งถ้วยประเทศนี่เด้ ใบใจเว้ยเอาว่าไปว่าไป อะไรกับพี่นุ้ยกับกรอนเบิดเบิดไปยัง ว่างนี้ไม่อกควันมันตกทั้งปี ว่างนี้ไม่อกควันมันตกทั้งปีรายได้ไม่มีก็เป็นอันนี้รึงรัง อันครับ เท่าแก่ใจดีพอถึงอาทีเดือดร้อนตัดยางค่ายก็ละคอยป้อนส่งหลัง เท่าแก่ว่าครับ คลองแล้วคลองแล้วว่าติดตาข้าวรึงรังเต่าแกมาทักเอาไว้งัดโตได้ อันนักแรงเลย ขี่ยางค่ายใดก็ต้องง่ายดันค่ะถ้าไม่ง่ายกูไม่ได้เช่นไม้ ของในร้านรำคาญหัวใจมีน้ำมาปัญหาครอบครัว ของคุณนั่นครับ ปั้นไปเล่เมียเมียกะย่องแย่ง อะไรนะพี่นุ้ยเมียย่องแย่งครับ ปั้นไปเล่เมียชวนเมียย่องแย่งมันน่าอีตบมันปลำอีรบแต่ปัว ปนันเพ่และแม่บ้านนายอยู่ ห้าเลือดว่าดิจริงจริง เรานี่ไม่แรงมันน่าว่ากูนี่กลัวแต่ชวนมากูไม่อยากรำคาญตอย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  ขึ้นยอดนั่นเลยเดี๋ยวนะ ตื่นตอนเช้าไปกินข้าวเรือนเผื่อนกลับถึงเรือนเองในเพลงไม้ซาน ขึ้นยอดนั่นเดี๋ยวนะครับไม่ธรรมดาเว้ย เรานี่คุมกลุ่มมันก็ชุมแม่บ้านชุมอีไตมันชุมมาได้ทุกวัน พอตื่นตอนเช้า สู้เกรงเล่พอได้เป็นแม่บ้าน เอ้ยไรก็ว่า มึงเกรงเล่พอได้เป็นแม่บ้านใจบ้าโยมันโอโรไทยฉัน ปักเข้ามารี ไอ้คนบ้านสู้แล้วว่ารู้กันไม่ทันใครจีบเมียกูละกูรู้ตั้งปี ขึ้นโฉดนั้นเดี๋ยวนะ อีกปูใหญ่ปูช่วยเน้นหน่วยเน้นโจโมโอบตอยโมนีกิเต เคยแรงไรแล้ว อีจีบได้จีบไปละอีเฉยมันเด้แต่ไม่นานเหลือยด้านต่ำลงตอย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  ร้อยไอ้เลือด กูทนไม่ได้กูเลยได้ตายกันมั้งมึงคอยควงอาเชียงได้ดังโป้งโป้ง แรงไร กูได้แรงอกอาทีก็ยกใช่ลงและคุณย่าแรงไรนะว่าเคยคนยิง แรงใช่ ชีวิตกูสู้ไม่รู้เพื่อน มิ่นปาก ชีวิตกูสู้ไม่รู้เพื่อนที่อยู่ทุกวันกดดันไล่สิง ส่วนเมียมันแรงมันด่าแกล้งจริงๆเอ้ยนะวะ ส่วนเมียมันแรงมันด่าแกล้งจริงๆไอ้เทดาโรมันปลามีเอาพัว ไหนว่า You stop your mouth you fight the fire มาอยู่ปานนั้นเลย <laughs> สนุกจริงๆมีพี่นุ้ยพี่เท่งเขาบอกว่าคนบ้านป่าแดนไกลนี้ถึงแม้ว่าเขาจะยากจนเงินทองแต่เขามีร่ำรวยด้านทรัพย์สินทางด้านความปัญญานะนุ้ยกับจริงเรากับคนเบิดเบิด นั่นในงานสมเด็จจริงช่วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไอ้นุ้ยข้าวตาอ่อมจบปอโต้จริงจริงๆนะนุ้ยนะเท่งนะแต่เอาเถอะ ไอ้คนที่ว่ามีความสุขมากๆบางทีมันก็มีความทุกข์อะไรมันกลบเกลื่อนไปในหัวใจบ้างนะ ผมเองนี่ก็มีความทุกข์ไม่ต่างอะไรจากพี่นุ้ยพี่เท่งหรอกนะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ พี่นุ้ยรู้ไหมเรื่องอะไรไม่ทราบครับเรื่องอะไรอะน้องบอกพี่หน่อยบอกพี่นะน้อง บอกพี่นุ้ยจับโปโตไอ้เตียงเด็กยิ้วเกือกอะโตย ในตักของดีๆมากินตักจานมังลอง บอกพี่นะน้อง เอาละนุ้ยนะ นุ้ยไม่รู้เหรอพี่เท่งไม่รู้เหรอเรื่องอะไรไม่ทราบครับ ก็เรื่องวันที่25พฤศจิกาที่จะถึงเนี้ย จะเป็นวันเลือกตั้งของฟ้าชายแสงสุทินและฟ้าชายสินสุธรรม แต่น้องทำเพื่อครับ น้องตกลงไหมผมปฏิเสธนุ้ยเอาได้ใช้ไม่เอาอ่ะแล้วใช้ไม่เอาอ่ะน้องดีตาย แต่ใช้ไม่เอาอ่ะครับผมไม่ต้องการเลยนุ้ย ผมถือว่าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ภายใน พระมหานครไพศาลีนี้ ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองก็ต้องเคารพรักกับพี่แสงสุทินอย่างแน่นอนและน้องอีไปไหนไม่ทราบผมจะไปบวชนุ้ยเอานี่น้องอีไปบวชใช่ ไอ้ยะจีเม็ดเตียน อะโจ้ยและน้องอีไปบวชใช่ น้องอีไปบวชถูกต้อง และไปวันไหนไม่ทราบน้องไปวันไหนก็ไม่ทราบอ่ะน้องบอกผิดเองอะไปวันไหนไม่ทราบไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ด้วยแต่การไปของผมคือการไม่บอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ นี่ไม่ความหวานหนีที่สุด นี่ใช่ เราศึกษาเกิดมาอยู่ในพระพุทธศาสนาขอโทษนะ เมื่อครบอายุ เราควรจะบวชทดแทนพระคุณแผ่นดินทดแทนพระคุณน้ำนมของพ่อแม่จริงๆนะนุ้ยเอาเถอะนุ้ยผมปรึกษากับพี่นุ้ยพี่เท่งคงจะไม่ได้ความใครไปกับผมผมก็ไม่ว่าใครจะไปผมก็ไม่ว่าใครจะอยู่ที่นี่ก็เชิญสำหรับกับผมขอขอบคุณพี่นุ้ยพี่เท่งที่ได้มาปรึกษาผมลาก่อนเดี๋ยว ช่วยเตียน เรียบร้อย ทีนี้คุณเท่งครับ คุณจะอยู่ว่าคุณจะไป ถ้าคุณอยู่ที่นี้ขอเชิญคุณติดเบียร์ธกส.ได้เลย ผมอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วทำไมคุณนุ้ยเพราะค่าเหล้าค่าเบียร์มันยึดเอาเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราออกเดินทางถ้าปนันไปเดินไปเนี้ย ตามนอง คนเราถือว่าได้บวชนี่ได้กุศลเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนานี่ ถือว่าได้บวชได้เรียนเพื่อนได้เกรงใจใช่ไหมคุณเท่งคนเราได้เกรงใจเดี๋ยว กูเลยออกกับเพื่อน ผมบอกผมออกคุณออกกันแล้ว ในบรรพลือแล้วคนเราได้บวชได้เรียนได้สร้างความกุศลเพื่อนมันเกรงใจแต่เปล่าๆในแต่เปลือเว้นหัวเราใจเพื่อนได้เกรงใจคนเรื่องถึงมา พี่อยู่ปนนั้นแหละ โอ้เมื่อปรึกษาสนทนา โอ้เรื่องปัญหาการเลือกตั้ง เมื่อปรึกษาสนทนาก็เป็นปัญหาการเลือกตั้งพอเลือกทุกที่เลือกทุกครั้ง กลัวว่ามันจะมีในปัญหา หากหน่วยเห็นกับเหล้าเห็นกับเบียร์ผมว่าคุณไม่เข้าท่า ปะ ครับโกรน โอ้หากคุณเห็นกับเบียร์เห็นกับเหล้าผมว่าคุณไม่เข้าท่า ต้องเลือกพนันนะต้องเลือกคนที่น่ารัก เลือกคนที่มีหลักวิชาการ ต้องเลือกคนใจซื่อพี่หนุ่ยหน้ามือสะอาดถูกต้องครับ ต้องเลือกคนใจซื่อหน้าหนองหน้ามือสะอาดพอประชาชนรักเด็ดขาด มีความมาตรฐาน นำหนุ่ยเทงคณะนี้ละบุกบาดาล และจะนำนิทานโยอัก นี่นะ อยากซี่เป็ดแล้วกูเป็นไม้ไรกูตะนอง โอ้กูเป็นไม้ไรกู โอ้แล้ววันนอ โอ้กูเป็นไม้ไร้คู่อยู่อ้างว้างเที่ยวรับจ้างทั้งป่าหมู และฉันอยู่ป่าเม็ดป่าเม็ด <laughs> น้ำกระเบื้องลือชื่อข้านี่หรือชื่อซี่เพชร โอ้นี่ชื่อยักษ์สัน น้ำกระเดืองเรื่องชื่อละข้าว่าลือซี่เพชร ทั้งร้อยเด็ดกันนะนี่ และข้าเป็นทีสุดยอดยักษ์ ยอดปราสาทปาดเอี่ยมขึ้นเทียมปุด โอ้เลยดนุขึ้นเทียมปุดขึ้นเทียมปุดเจอ โอ้ยอดปราสาทปาดเอี่ยมขึ้นเทียมปุดถืออาวุธกุมกับ แล้วกูทำกับซากคอหักคอหักคอหัก เอารังนกจากสวมมงกุฎเพราะข้าเป็นสุดยอดยักษ์ เอาปาทักขึ้นมาถอยหายเลตะเมชาวหน้าเมือง หายมันร้อยทั้งชุดทั้งชุด แล้ววันนี้ข้าจะไปในไพรพฤกษ์ จับโคตึกมาเกี่ยวกินมันร้อยดินที่สุด แล้วไปหาเศร้าชาวมนุษย์ มิอย่างหยุดอย่างเยิบ แล้วมาเยิบยับยัก เจอ ข้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าอยากซีเพชรซีเพชรเป็นโนซ่ากันเป็นเพลงบอกกัน ข้าเองเป็นคลองเจ้านครอยู่ที่พระเทวีสตรีอาถรรพ์เคยลงไปข้าจับเลือดสูบกินกินเม็ด ข้าเองวันนี้จะไปหาเจ้าเศร้าเจ้าเศร้ามนุษย์ไม่รู้กันเนี่ยต้องใส่สนามหน้าเมืองกันนี่ก็แข้งถ้วยประเทศรัตนาราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอ้นั่งจังอู้เม็ดละปีโนกมามากไม่ ให้ในวันนี้ก็จะไปคือว่าตามไปหาเลยว่ามันมีใครมั้ง การไปในคราวนี้ก็ต้องไปหาสัตว์ป่ากินเพื่อเจอมนุษย์ใครคนไหนก็พอได้ทำว่านั่งเล่นกันตรงไหนพอได้ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปทันทีเลย